สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ หลังจากได้ดูข่าวสาร ดูสิทธิชัยหยุ่นคุยกับสุรนันท์เวชชาชีวะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เขาบอกว่านายกทักษิณนี่ครับ ไม่เก่งในเรื่องกฎหมาย เก่งในด้านเศรษฐกิจ แต่โดยรวมแล้วพรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีฝ่ายกฎหมายของเขาอยู่แล้ว เขาบอกว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ย ก็ตอนนี้ก็คงจะดูในแนวที่ตัวเองได้ประโยชน์กับปกป้องลูกสาว นี่คือคำพูดของสุรนันท์เวชชาชีวะ ซึ่งเป็นแต่ก่อนเป็นลูกหม้อของพรรคไทยรักไทย คือได้ดิบได้ดีมา ก็อาศัยบารมีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้เป็นสสในนามของพรรคไทยรักไทย คือผมก็ต้องถามสุรนันท์เวชชาชีวะว่า ใครที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใครมีอำนาจแล้ว ไม่รักษาผลประโยชน์ตัวเองบ้าง แต่ว่าการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยมันจะอิงด้วยงบประมาณอิงด้วยอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้าแก้ไปแล้วครับ หลายพรรคการเมืองบอกว่าไม่เชื่อใจพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่เชื่อใจพรรคเพื่อไทย ว่าอาจจะซ่อนเร้นในเรื่องการแก้กฎคุณสมบัติสสครับ ให้ได้มาคนที่ติดคุกแล้วเข้าไปรับโทษทัณฑ์แล้วกลับมาเป็นสสได้เป็นรัฐมนตรีได้ คือจำได้ไหมว่ามันมีการที่จะทำรัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมสุดซอยที่มันเกิดเหตุกันเกิดขึ้นมีพี่น้องประชาชนเขาต่อต้าน คือการที่จะแก้ไขปัญหาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างมันมายังไงมันต้องเริ่มต้นก่อนถ้าบริบทข้างในเนื้อในข้างในเนี่ยครับมันมีปัญหาไม่ใช่ว่าเขามาอนุญาตเขามาเขียนแล้วมันอนุญาตเลยที่ไหนล่ะครับมันต้องผ่านหลายขั้นตอนมันต้องให้หลายหน่วยงานพิจารณาก่อนที่จะมาเป็นกฎหมาย ถ้าคิดกันแบบนี้ครับ เรื่องอะไรที่มันไม่เกิด การเขียนแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยครับเขาก็ส่งให้อ่าน จะผ่านหรือไม่ผ่านจะคว่ำหรือไม่คว่ำเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิทธิตัวบุคคล เป็นสิทธิ ของสสในสภาเป็นสิทธิของสวในสภาผู้แทนราษฎร แต่ถ้าสุรนันท์คิดออกแบบนั้นครับ คิดว่า พรรคเพื่อไทยจะซ่อนเร้น พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะแอบแฝง เอาเรื่องแบบนี้เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร ถามหน่อยครับว่าพรรคประชาชนเนี่ย ที่ขัดกันตอนนี้ครับเขาไม่ได้อานิสงส์หรือยังไงถ้าเป็นอย่างนี้นะ ทำไมเขาต้องขัดกันทำไมเขาต้องขวางกันครับ คือพูดอะพูดได้ครับ คุณมโนไปเองว่าเขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้ครับ แต่บริบทของกฎหมายปี 2560 เนี่ย มันมีปัญหาสังคมอยู่ตอนนี้มันถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ รัฐบาลเดินไม่ได้ผู้ที่บริหารเองก็เดินไม่ได้ครับ ไม่เป็นคุณเนี่ยต่อผู้บริหารเลยครับ คุณจะมาบริสุทธิ์คุณจะมาตั้งใจจริงฮะมาบริหารประเทศ แต่มันก็มีกฎหมายเนี่ยฮะ นักร้องเรียนต่างๆเนี่ยครับเดินเข้าไปในปปชเนี่ยครับ จนบันไดลื่นแล้ว นั่นหมายความว่าเปิดโอกาสให้พวกนี้ ร้องเรียน จับผิดผู้บริหาร จะผิดจะถูกผมไม่รู้นะครับแต่ว่าการที่จะทำอะไรมีคนร้องเรียนมีคนเอะอะโวยวายเนี่ย ทั้งที่เขามีเจตนาดีต่อประเทศชาติ จะทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติครับ ก็โดนพวกหาเหวพวกนี้ครับออกมาร้อง ต่อองค์กรต่างๆเนี่ย ทำให้คนทำงานเนี่ยครับ อย่างน้อยความหงุดหงิดในการทำงานความตั้งใจจริงเนี่ย มันหายไปครึ่งหนึ่ง จะผิดจะถูกไม่รู้ครับ แต่เรื่องมันเข้าศาลและเข้าการพิจารณาแล้วครับมันต้องมาแก้ ต้องมีการพะวงครับเพราะว่าองค์กรที่ตัดสินเนี่ยครับ ก็ยอมรับอยู่แล้วว่าองค์กรที่ตัดสินเนี่ยครับเวลาตัดสินฝ่าย พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยครับ ร้อยละประมาณ 70% ครับไม่มีบวกเลย ในการที่เขารอบคอบในการพิจารณาแต่ละครั้งครับเขาจะยื่นอะไรไปแต่ละอย่างเนี่ยครับ เขาต้องพิจารณาครับ ว่าจะมีพวกนี้ไหมครับจะมีเรื่องแบบนี้ไหม แต่ สุรนันท์เองออกมาพูด คือพวกนี้แปลกครับเวลาได้ประโยชน์เนี่ยดีหมด เวลาตัวเองไม่ได้ประโยชน์ครับชั่วหมด และไปเข้าขากับนะฮะ ผู้สื่อข่าว เขาเรียกว่าผู้สื่อข่าวอาวุโสเนี่ย ซึ่งไม่มีอะไรดีเลยครับในสายตาของเขาครับ ติได้ทุกเรื่อง สมัยเขายึดสภายึดอำนาจมา สิทธิชัยหยุ่นครับไม่เคยพูดอะไรเลย ต้องบอกไม่เคยพูดอะไรครับ นั่งอมสากอยู่ ไม่พูดไม่จาครับ เพราะอะไรครับ เพราะพวกนี้ครับดีแต่ติติงระบอบประชาธิปไตยครับ มีโอกาสพูด นะ ไม่เคยไว้หน้าเลยครับ ไม่เคยนับถือทั้งที่เขาได้เสียงมาจากพี่น้องประชาชนมาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็ทำงานเพื่อประเทศชาติครับ ถ้าเขาไม่ทำงานเพื่อประเทศชาติเขาก็คงอยู่ไม่ได้จนถึงวันนี้ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะ เหมือนใส่ร้ายป้ายสีครับ มองความดีของเขาไม่เห็นเลย แม้กระทั่งการปราบคอลเซ็นเตอร์ก็บอกโน่นครับไปให้เครดิตจีนโน่น ทั้งที่นะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งการตัดน้ำตัดไฟเนี่ยครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกคำสั่งเด็ดขาดครับ ไปชมนั่นครับ อนุทินนั่นไปชมจีนนั่น ซึ่งอนุทินปฏิเสธบอกว่าให้มีคำสั่งออกมาครับทั้งที่อนุทินนี่ครับคุมมหาดไทยแท้ๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยอยู่ในกำมือแท้ๆครับ เสนอมาครับแล้วก็ให้เขาสั่งไปก็ไม่เป็นไรครับแต่เรื่องอื่นเจ๋งจังครับ ไม่ให้เครดิตกันเลยครับ นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฮะคุณมองว่ารัฐบาลนี้ทำลบหมด ไม่มีคุณต่อประเทศเลยครับ เวลาเสียด่ารัฐบาล ด่านายกรัฐมนตรีครับเวลาดียกให้ประเทศอื่นยกให้ตัวบุคคลอื่นครับ อย่างนี้มันถูกเหรอครับ อย่างนี้มันสมควรเหรอครับ ผมถึงบอกว่าสื่อแบบนี้ครับหากินกับหน่วยงานของรัฐครับหากินอยู่กับรัฐวิสาหกิจ ต้องบอกว่าหากินอยู่กับรัฐวิสาหกิจครับนั่งจัดรายการอยู่ช่อง 9 อสมท เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจครับ ไม่เคยคำนึงเลยว่าจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติครับ เริ่มจากไอทีวีมาแล้วครับสิทธิชัยยุนนะครับ มาหลายหน่วยงานมาหลายทีวีหลายช่องครับ ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จครับ อิจฉาตาร้อน มันเป็นอะไรนักหนาครับ สื่อมวลชนหลายช่องครับ และนักวิพากษ์วิจารณ์หลายคนครับ เขาบอกว่า สิทธิชัยหยุ่นเนี่ยครับ ทำไม ไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอครับ ต้องมาขยี้รัฐบาล ต้องมาต่อว่ารัฐบาล ไม่เคยสนับสนุนอะไรเลยครับ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันบอบช้ำมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้ครับ รัฐบาลนี้เขาพยายามที่จะแก้ไขครับ 1 2 3 แต่พยายามที่จะขยี้ไงครับ ถึงได้บอกว่าพวกนี้แหละครับ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงกับพวกนี้แหละ มันเคยปากสักเคยครับ มันเขาเรียกว่า มันพูดได้มันว่าได้ มันก็ว่าอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาเอากระบอกปืนมาจ่อปาก จ่อขมอง ไม่พูดครับ อำนาจเผด็จการเยอะอำนาจมาครับ มาครองประเทศอยู่ประมาณ 20 กว่าปี มีปัญหาครับ ประเทศชาติยากจนตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลของอุ๊งอิ๊งทำที่ไหนล่ะครับ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลเศรษฐาทำที่ไหนล่ะครับ มันเรื้อรังมาตั้งแต่รัฐบาลรัฐประหารแล้วครับ และสิทธิชัยหยุ่นไปอยู่ตรงไหนครับ มึงไม่พูดล่ะ มึงไม่วิจารณ์ล่ะ หรือบอกว่าเขาเอาปืนมาจ่อ ตรงนั้นก็น่าวิจารณ์มากที่สุดครับ มึงต้องรู้ว่าไฟมันไหม้ประเทศมาแต่เมื่อไหร่ รัฐบาลนี้เขากำลังจะเอาน้ำมาดับ เขาจะเอาเคมีต่างๆในเครื่องดับเพลิงมาดับไว้ มันก็คงจะดับไม่ได้เต็มที่ครับ หลังจากดับแล้ว เขาก็จะเริ่มสร้างครับ เริ่มปรับปรุง แล้วมันจะได้อย่างใจพวกมึงไหมครับ คือถ้ากูได้ประโยชน์กูเอาครับ แต่ถ้ากูเสียประโยชน์ ถ้ากูไม่ได้ประโยชน์ด้วย กูจะล่อมึงเต็มที่ครับ นี่คือนิสัยพวกนักข่าวเร็วๆ ต้องบอกนักข่าวเร็วๆครับ ทำอะไรไม่สำเร็จหรอกครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขา คดีก็มี การปิดกั้น ผมไม่อยากรื้อ ผมไม่อยากเอาเรื่องแบบนี้มาพูดหรอกครับ ผมอยากให้ว่าระดับนักข่าวอาวุโสเนี่ยครับ ควรจะสำนึกบ้างครับ ควรจะสำนึกบ้างครับ เอาจิตวิญญาณของนักข่าวจริงๆเนี่ยมาทำมั่งครับ อย่าเอาความริษยา อย่าเอาความอคติในตัวเองนี่ครับ เอามาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนเขาฟัง เขา มันเจ็บช้ำน้ำใจครับ หากินอยู่กับ หน่วยงานของรัฐ หากินอยู่กับรัฐวิสาหกิจ แต่ไม่เคยชอบรัฐบาลเลยเป็นไงนะ เป็นอะไรนักหนาครับ แต่ละครั้งแต่ละคราครับวิพากษ์วิจารณ์มา รัฐบาลทำดีแทบตาย แต่พวกระยำตำบอลพวกนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ มันเป็นไปได้ไงครับ แต่ก่อนนี่ได้ผลประโยชน์ดีหมด ทำดีสุดยอด แต่ถึงทุกวันนี้ครับ ตัวเองไม่ได้ประโยชน์ตัวเองออกมาแล้วครับ อย่างสุรนันท์เวชชาชีวะเหมือนกันครับ ออกมาครับ ออกมาแล้วตัวเองไม่ได้ประโยชน์ตัวเองไม่มีอำนาจ ไม่ได้อานิสงส์จากพรรคเพื่อไทยครับ ออกมาติติง ออกมาต่อว่า คือการทำงานเนี่ยครับต้องเข้าใจอะ ถ้าบอกว่าพรรคไทยรักไทยในช่วงนั้นครับมันสุดยอดแล้ว เขาก็พยายามทำงานครับ มันก็ DNA เดียวกันนั่นแหละครับพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนก็ DNA เดียวกันนะครับ สุรนันท์ก็เพิ่งเดินออกมา จากพรรคเพื่อไทย ด้วยหวังอะไรไม่รู้ครับผมเชื่อว่าสุรนันท์เห็นว่าพรรคเพื่อไทยนี่กระแสมันตก อยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วครับต้องโดดหนีครับกรรเชียงหนีเพื่อจะไปหาที่เกาะใหม่ แค่นั้นเองครับ มันไม่ได้ผิดที่หลักการครับมันผิดที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ให้ประโยชน์เขาได้ อาจจะเกาะพรรคเพื่อไทยหากินไม่ได้แค่นั้นเองครับ แค่นั้นครับ สุรนันท์ถึงออกมาพูดแบบนี้ครับ และเข้าขากันกับสิทธิชัยหยุ่นด้วย ซึ่งเป็นไม้เหมือไม้เมาครับทำอะไรก็ไม่ได้ครับที่ผมบอกว่าไหว้พระยังผิดเลยครับพรรคเพื่อไทยครับสำหรับสิทธิชัยหยุ่น มันเป็นแนวทางความคิดของเขาครับ ที่พยายามที่จะโค่นล้ม ทั้งที่พรรคอื่นเนี่ย ทำระยำตำบอลไว้เยอะแยะครับ รู้กันทั้งรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเสียงไม่ว่าจะเป็นการ มาเฟียอิทธิพลต่างๆเนี่ยครับรู้อยู่แล้วครับไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์เขาเพราะว่า อาจจะได้กินกับเขาครับอาจจะได้ผลประโยชน์กับเขาหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ ไม่ได้เจาะจงครับ แต่ดูแนวทางแล้วครับแค่สงสัยเท่านั้นเอง ว่าอาจจะเป็นแบบนั้นครับ ก็ลองดูครับ ว่าการออกมาค้าน การออกมาชี้ ออกมาตีกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ พี่น้องประชาชนจะให้ความร่วมมือหรือเปล่าครับ พี่น้องประชาชนเท่านั้นครับ คนในประเทศเท่านั้นครับ ที่จะตัดสินเรื่องพวกนี้ครับ พวกมึงอะตัดสินไม่ได้หรอกครับ เพราะพวกมึงเองนี่ครับ ประชาชนเขาไม่ให้ค่า ประชาชนเขาไม่เชื่อถือครับ เพราะทำอะไรก็ไม่ได้ครับ เป็นแค่ผู้สื่อข่าวอาวุโสแก่ๆครับ ที่นะ เวลาว่าง เวลาที่ไม่มีอะไรทำก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเท่านั้นเองครับ ไม่เคยทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเลย มีแต่กอบโกย มีแต่ต่อว่าครับ ไม่คำนึงว่าประเทศชาติจะเสียหายยังไงครับ พูดง่ายๆครับ คนพวกนี้ครับ รักชาติจนน้ำลายไหลครับ แต่ถ้าเผด็จการมาครับ มึงจะชั่วจะเลวก็แล้วแต่ครับ ขอให้มึงได้ ขอให้กูได้ประโยชน์กับมึงเท่านั้นน่ะ ไม่รังแกกู เปิดทางกูทำงานได้เต็มที่ กูอวย กูชอบครับ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ